ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนกว่าพบเธอเข้ามาทำให้น้ำตาฉันเป็น
ขอจัน ดังใจฝันอย่างนั้นได้จริง มีสิ่งเดียว ที่ขอ ไม่ทำให้เราเศร้าใจ อยากจะมีความจริงใจ และไม่คิด ฉัน เจ้าเอ๋ย แค่เคยถูกคนทิ้งไป อยู่เสมอ จริง คนหนึ่ง ที่เธอไม่ทำให้ฉัน ใจเหงา จะขอ ให้มีแค่ใครคนหนึ่ง ไม่ทำให้เราเศร้า ให้มีสักคนที่ใกล้ ไม่คิดจะทำร้ายกัน อยากจะเพียงขอ
เราใส่ใบกัญชงด้วยพี่
เอออย่า
ครับผมสมุนไพรไม่สมุนไพร
ที่เราผิดหวัง ของฉัน
เจ้านี้อยู่ที่ไทยแลนด์นะพี่ เจ้าเนี่ยอะไรเนี่ย แฟนเขาเป็นคนไต้หวัน
What you see, I picture myself.
มะระข้าวค่ะลูกชิ้นหมูยอค่ะ ลูกชิ้นก็มีนะคะหมู มองไม่ค่อยเห็นนะ ครัวซองเนยสดค่ะ ข้าวคลุกกะปิขนมจีนซาวน้ำมีนะคะ
ไส้กรอกสุโขทัยจ้า
บางทีก็จะเห็นร้านกาแฟก็ขายกาแฟด้วย
ดีครับยังอยู่ในรถ เราเรา
วันนี้แหเอามาเลย ที่วันเกิดอะค่ะ
ดีครับผม ที่คิดถึง
เยอะอ้อยไง
ขนม
ขนมที่คิดถึง
ขนมที่คิดถึงที่เคย
เดี๋ยวนี้เอาไปเคยใส่ เอาละครับ
ครับผม
เอาไปใกล้เอากับจุ๋ยเนาะ
ครับ
เอาครับ
ครับ
รองเท้าดินแดนแห่ง ข้าวหอมมะลิครับ ไลบรารี
ครับผม ครับผม
โอเคได้กินเนี่ยของเล่นอยู่เนี่ย อ่าสั่งเลยหนูไม่เอาหน้ากาก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งหนึ่งสองสาม
ถีทางที่จะทำให้พี่น้องชาวมัคคุเทศก์นะครับได้ลืมตาอ้าปากนั้นหมายความว่าอาชีพไกด์ที่จะต้องใช้ภาษานี่ก็ให้พักไว้สักพักหนึ่งก่อนหลังจากนั้นเราก็จะ กลับ การค้าขายนะครับที่ตัวเองคิดว่าถนัดถ้าไม่ถนัดก็ต้องไป ซุ่มซ้อมหรือไปฝึกมาฉะนั้น ฉะนั้นสิ่งที่ ทุกท่านได้เห็นก็เป็น พวกเราเป็นพี่น้องการท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมือใหม่แต่ก็ น่าภาคภูมิใจนะครับที่ไม่ยอมแพ้ในเรื่องของ วิกฤตโรคโควิดที่ได้มาเยือนพวกเราวันตอนนี้ถึง เวลาแล้วนะครับก็เรียนเชิญ แต่ละองค์กรท่าน ช่วยสนับสนุนเพื่อเป็น บุคคลสำคัญโดยเฉพาะมัคคุเทศก์ที่จะพยุงหรือพยายามทำให้การท่องเที่ยวเนี่ย เจริญเติบโตไปได้นะครับ
ก็แล้วกันนะคะคือแซวไปนิดนึง อ่าเที่ยวและกีฬาไม่ใช่นะคะเราเราปกติเราจะมีกติกาถ้าใคร ผู้แทนกระทรวงซึ่งจะมีอยู่สองท่านของสำนักงานท่องเที่ยวและ
ก็ยังอยู่ในกระบวนการแปรยติงบประมาณกับปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่จะหาวิธีอยู่ ถ้าทำสำเร็จก็จะมีข่าวดีให้พี่น้องมัคคุเทศก์นะครับแล้วก็พี่น้องโต๊ะทัวร์พี่น้องที่อยู่ ในแวดวงท่องเที่ยว ส่วนเรื่องเตรียมคนแล้วก็บทหรือดิฟ หรือโมกาพอตหรือจะเป็นแบบวิธีการการองค์ความรู้เหล่านี้ คนและความรู้ ส่งโปรแกรม ที่มันเป็นแนวใหม่ออกไป มีคนซื้อทัวร์ไหม มีนะ จะบอกว่าช่วงนี้ไม่มีทัวร์ไม่ใช่นะ แต่ต้องอยู่ที่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปใน ใน รายการแล้ว
การที่จะทำงานด้วยกันต่อไปค่ะก็ขอบคุณมากนะคะ
งานเชียงใหม่เนี่ย ก็ ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรนอกจากว่ามีเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ เราก็ลำบากกันมาปีกว่าแล้วนะ เป็นนิมิตหมายอันดีที่เราได้ฉีดวัคซีน
เองก็ต้องมีการปรับตัว ผมว่าพี่ๆมัคคุเทศก์เองก็ต้องหาวิธีการ ต้องดูนะครับก็ต้องฝากพี่มา
ในส่วนของ We Love เชียงใหม่นะครับเราก็ดำเนินการในเรื่องของเป็นกองทุน We Love เชียงใหม่ขึ้นมานะครับก็วัตถุประสงค์หลักจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเพื่อดำเนินการทุกๆด้านในเรื่องของเพื่อส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวของเรานะครับให้เป็นที่รู้จัก ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนะครับมัคคุเทศก์ทุกๆท่านนะครับที่ ลำบากมาปีกว่าแล้วนะครับก็ แต่ผมขอเรียนอย่างนี้ว่า ถึงตอนนี้ถึงปลายปีเองถึง คิว สาม หรือ คิว สี่ นะครับแต่เทรนด์การท่องเที่ยวเนี่ยมันคง เปลี่ยนไปแล้วนะครับมันคงละที่จะเป็น volume เป็น bus นะครับมันก็คงจะเป็น เอฟ ไอ ที กันมากขึ้นเขาจะโฟกัสเที่ยวในลักษณะไหน นั้นผมว่าตอนนี้พวกเราเองมันจะต้องเราต้องการอะไรต้องการเที่ยวแนวไหน นะครับคงไม่ได้แบบ เป็นแมสเหมือนเมื่อก่อนว่า ลงทีบัสสองบัสสามบัสห้าบัส นั้น
ทั้ง สิบสอง เดือนในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ก็ได้เสียงสะท้อนจากพี่น้องมัคคุเทศก์จำนวนมากทีเดียวว่า หลายท่านปีที่แล้วทาง ทางห้างนะครับที่ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งก็คือทาง ห้างเซ็นทรัลเฟสแล้วก็เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับที่ได้ อนุเคราะห์เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีการเปิดตลาดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับพี่น้องมัคคุเทศก์ก็เรียกร้องผ่านทางสมาคมมัคคุเทศก์ว่ายังอยากจะมีพื้นที่ที่จะขายสินค้าต่างๆนะครับทางสมาคมก็ได้ประสานทางผู้บริหารของห้างเซ็นทรัลทั้งสองฝั่งนะครับก็ได้ ได้ได้ความอนุเคราะห์ว่าสามารถมาใช้พื้นที่ตรงลานหน้าห้างนะครับมาเปิดตลาดแล้วก็ ทำไมไม่
มานพแซ่เจียนะครับท่านเป็นนายกสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดเชียงใหม่ขอเรียนเชิญครับ
ผอ ทททนะครับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ท่านประธานกองทุนวีเลิฟสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ทุกๆท่านนายกสมาคมทุกๆสมาคม สารวัตรท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ทุกๆท่าน ที่มาที่ไปของนะครับการเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ผู้ใหญ่ในแวดวงการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐและเอกชนเกือบทั้งห้างเซ็นทรัล เฟสของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวันนี้ก็เรียนเชิญทุกท่าน มาร่วมให้กำลังใจพี่น้องนะครับมัคคุเทศก์รวมถึงผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่ง มาเดินช็อปที่ห้างเซ็นทรัลเฟสนะครับก็ สามารถแวะมาด้านด้านหน้าของห้างเซ็นทรัลเฟสให้กำลังใจผู้ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผันตัวไปเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับก็จะเปิดทุกวันจันทร์อังคาร และวันพุธนะครับตลอดเดือนมีนา และเมษานะครับ กาดนี้จะเปิดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับก็นำเรียน สื่อมวลชนและก็ทุกหน่วยงานที่อยู่ใน แวดวงการท่องเที่ยวนะครับให้ช่วยประชาสัมพันธ์ นะครับว่ากาดมากินมาร์เก็ตเนี่ยได้เปิดขึ้นแล้วยินดีต้อนรับให้ให้บริการกับ ลูกค้าของเซ็นทรัลเฟสทุกทุกๆคนที่เข้ามานะครับเดินนะครับก็ ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมมัคคุเทศก์วันนี้ก็ก็ดีใจแทนพี่น้องไกด์แล้วก็ผู้ประกอบการที่มาเปิดร้านในกาดที่เราได้ เก็บข้อมูลของไกด์ที่สนใจจะมาร่วมการเปิดตลาดเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นของทาน นะครับของของทานที่มีความหลากหลายนะครับ ก็ก็เลย นำผู้สนใจทั้งหมดนะครับเข้าร่วมประชุมแล้วก็ตั้งชื่อของกาด นะครับที่มาที่ไปของกาดมากินมาร์เก็ตที่เชิญทุกๆท่านนะครับมาร่วมเปิดตลาดแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้อง ทั้งมัคคุเทศก์ทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ผู้ใหญ่ไม่ได้ทิ้งพวกเรานะครับมาให้กำลังใจเห็นรายชื่อทุกหน่วยงานที่ตอบรับมาแล้วก็ดีใจแทนพี่น้อง มัคคุเทศก์และก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากจากโควิด สิบเก้า ที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้านะครับ ก็ขอบพระคุณแล้วก็วันนี้ก็ยังมีผู้ประกอบการบริษัททัวร์นะครับ รองประธานกรรมการของบริษัทสแตนดาร์ดทัวร์นะครับแล้วก็ รองประธานกรรมการของบริษัทสกายเทเวลซึ่งก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่ทำทัวร์จีนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ยังมีอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งที่มาให้เป็นมามาเป็นกำลังใจให้พี่น้องมัคคุเทศก์ในกาดมากินมาร์เก็ตในวันนี้นะครับ